สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคครูกับช่องครู wanchalerm อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากวิดีโอในตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำการออกแบบตัว พื้นหลังนะครับ ที่เราจะใช้ในการ สร้างหนังสือเกษียณอายุราชการถูกไหมครับ ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้เราก็จะมาใช้งานตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกของงานของเราเลย เราจะใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ช่วยในการออกแบบหนังสือเกษียณอายุราชการได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวิดีโอตอนนี้เราก็จะเริ่มนะครับใช้งานตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint ช่วยในการออกแบบหนังสือนะครับ เราเริ่มต้นโดยการ สร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่นะครับ มาที่ New แล้วก็ทำการ สร้างตัว Presentation ขึ้นมา จากนั้นนะครับให้เรานะครับปรับนะครับปรับขนาดโดยมาที่ ในส่วนของแท็บ Design นะครับ เลือกไปที่ Slide Size เลือกคำสั่ง Page Setup จากนั้นก็ทำการเลือกขนาดที่ต้องการนะครับ ซึ่งขนาดที่ผมได้ทำการออกแบบไว้ก็คือเป็น เอ ห้า นะครับ เป็น เอ ห้า แต่ในตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรม Microsoft PowerPoint ไม่มีนะครับ ไม่มีขนาด เอ ห้า เราก็เลยจำเป็นต้องใส่ข้อมูลเองนะครับ ผมก็เลือกไปที่ Custom ครับ จากนั้นก็ทำการค้นหานะครับ ขนาด เอ ห้า โอเคนะครับ ตอนนี้เรารู้ขนาดของกระดาษ เอ ห้า แล้วนะครับ ก็คือมีความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง ความกว้างอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด สิบสี่จุดแปด เซนติเมตรนะครับ สิบสี่ จุดแปด นะครับ หน่วยเป็น ซี เอ็ม นะครับ ความสูงนะครับ ความสูงก็คือ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดโอเคครับ เลือกแบบ Scale Up เราก็จะได้เป็นขนาด เอ ห้า มาแล้วนะครับ คราวนี้สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือเราจะสร้างเป็น slide master นะครับ เราจะสร้างเป็น slide master ให้กับตัว PowerPoint นะครับ เราก็มาที่ View ครับ มาที่ View แล้วก็เลือก Slide Master นั่นเองนะครับ เราเลือกเป็นสไลด์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวด้านบนนี้จะเป็น master ของทั้งหมดเลยนะครับ เราเลือกตัวรองลงมาคือตัวนี้ คราวนี้เราอยากได้อะไรหรือไม่อยากได้อะไรเราก็สามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมลบทิ้งหมดเลยนะครับ เจ้าสองตัวนี้ลบทิ้งหมดเลย สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรครับ ต้องใส่ภาพพื้นหลัง เราก็มาคลิกที่เมนู Background Style นะครับ เลือกที่ Format Background คลิกที่ Picture นะครับ or Texture Fill เนี่ย แล้วก็ทำการ Insert เราก็ไปเลือกรูปภาพนะครับที่เราได้ทำการออกแบบไว้ในตอนที่แล้วนะครับ ผมก็เลือกรูปภาพมาเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ทำการ insert ครับ อ่านะครับ ตอนนี้ขนาดภาพก็จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ที่เราได้ทำการนำเข้ามา จากนั้นสิ่งที่เราต้องการทำคืออะไรครับ เราก็หาองค์ประกอบมาใส่ถูกไหมครับว่าเราอยากให้อะไรอยู่ตรงไหน ยกตัวอย่างนะครับ มันจะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเลขหน้านะครับ ตัวเลขหน้าเราก็นำเลขหน้าครับมาใส่ ในส่วนที่เราออกแบบไว้ ทำการคลิกเลือกที่ตัวเลขหน้านะครับ มาที่ Home นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์ตามความต้องการของเรา เพิ่มขนาดของฟอนต์นะครับ จัดกึ่งกลางนะครับ ทำการใส่สีตามความต้องการ ครับ ผมก็อยากให้เลขหน้านะครับ มาปรากฏที่ตรงนี้นะครับ ทางโปรแกรมก็จะช่วยผมรันขึ้นมาถูกไหมครับ มีอีกครับ ในส่วนของ footer เราอยากได้ไหม ไม่อยากได้ผมก็ลบทิ้งไปนะครับ อันนี้เป็นวันที่ผมก็ลบออกไปนะครับ คราวนี้ ตรงนี้ครับ ผมอยากใส่เป็นรูปภาพ ถูกไหมครับ เวลากดก็ให้สามารถเลือกรูปภาพได้เลย เราก็สามารถเพิ่มได้ครับ โดยมาที่แท็บ Slide Master ทำการ Insert Placeholder ขึ้นมาครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเลือกแบบ Picture ครับ เราก็จะได้มา จากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งรูปภาพที่ต้องการครับ ผมอยากให้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็วาดลงไป นะครับ เราสามารถปรับตำแหน่งได้นะครับ อยากเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อยากเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาปรับขนาด ให้เล็กให้ใหญ่ตามความต้องการเลยนะครับ โอเค ทีนี้ เมื่อมีรูปภาพนะครับ ก็ต้องมีชื่อของผู้เขียนคำนิยม ก็มาที่เดิมครับ มาที่แท็บของ Slide Master เลือกที่ Insert Placeholder ครับ ผมจะเลือกเป็นแบบ Content นะครับ Content แล้วกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Content เนี่ย มันจะมีหลายรูปแบบนะครับ เราลองคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ตัว Content เนี่ยจะประกอบไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นตารางเป็นกราฟนะครับ เป็นรูปร่างต่างๆนะครับ คราวนี้เมื่อเราไม่ต้องการอะไรในนี้เราก็สามารถคลิกนะครับ แล้วก็ทำการลบทิ้งครับ ลบทิ้ง ก็จะเหลือข้อความขึ้นมาแบบนี้ ตัว bullet นะครับ ไม่เอาก็ทำการลบออกไป ทำการปรับนะครับ ปรับตำแหน่งที่ต้องการ เหมือนเดิมครับ มาที่ Home เพื่อทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ผมก็เลือกใช้ฟอนต์ที่ต้องการ เลือกขนาดนะครับ เปลี่ยนสี ทำการจัดรูปแบบ ซึ่งข้อความนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สมมุติผมบอกว่าพิมพ์ชื่อนะครับ เพื่อให้เพื่อนเรานะครับ มาทำงานด้วยกันแล้วรู้ว่า อ๋อ ตรงนี้ต้องพิมพ์ชื่อลงไปนะครับ พิมพ์ชื่อผู้เกษียณ พิมพ์ชื่อผู้เขียนคำนิยมนะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อมีชื่อก็อาจจะมีตำแหน่งด้วยถูกไหมครับ ผมก็ทำการสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ คัดลอกเลยครับ คอนโทรล C คอนโทรล V นะครับ การคัดลอกจัดตำแหน่งนะครับ ในส่วนของตำแหน่งก็อาจจะมีข้อความที่เล็กลงนะครับ เป็นตัวหนาก็ได้นะครับ ตามความต้องการ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็อยากได้ตัวข้อความที่เป็นคำนิยมอีกถูกไหมครับ ตรงนี้เป็นข้อความ เราอาจจะมาเลือกใหม่ครับ มาที่ Slide Master คลิกที่ Insert Placeholder ลองเลือกแบบเป็น Text นะครับ ลองเลือกแบบเป็น Text ดูซิ จากนั้นก็ทำการคลิกลงไป ปรับนะครับ ปรับตำแหน่งของข้อความอยากให้มีขอบเขตเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เช่นเดิมครับ ไม่อยากได้อะไรก็ทำการลบออกไปเลยนะครับ ลบออกไปเลย แล้วก็ลบตัว bullet ทิ้งไป คลิกเหมือนเดิมครับ เราก็มาที่หน้า Home ทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์ตามต้องการนะครับ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เมื่อเราเซตทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เราก็สามารถปิดไปได้เลยครับ มาที่ตัว Slide Master นะครับ แล้วก็ Close Master ไปเลยเนี่ยนะครับ คราวนี้เราจะทำการเพิ่มนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราทำการเปลี่ยน Layout ของตัวสไลด์ก่อนนะครับ ให้เราคลิกที่ตัว Layout นะครับของให้เราคลิกที่ตัวสไลด์นะครับ จากนั้นมาที่ Layout ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะพบ Layout ต่างๆ ที่เราได้ทำการออกแบบไว้ นะครับ ตัวนี้เป็นเพียงคำนิยมนะครับ ผมได้ทำการสร้างไว้หนึ่งสไลด์ เมื่อเรามีไอเดียนะครับ เราก็ทำการสร้างขึ้นมาครับ อาจจะเป็นชื่อผู้เกษียณนะครับ เป็นอะไรก็ว่าไป เราเตรียม template ไว้ ครับ ตอนนี้ผมทำคำนิยมก็สามารถคลิกที่ตัวคำนิยมปึ๊บแบบนี้นะครับ ตัว Layout ก็จะถูกเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ผมจะทำการเพิ่มรูปภาพนะครับ ก็สามารถคลิกที่ตัว placeholder ตรงนี้ได้เลยปึ๊บนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมา จากนั้นก็ค้นหารูปภาพนะครับที่เราต้องการปึ๊บ insert เข้ามา เห็นไหมครับ ได้ตำแหน่งตามที่เราต้องการ พิมพ์ชื่อครับ ก็สามารถกดลงไปแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อของผู้เขียนคำนิยมได้เลยนะครับ ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ คลิกแล้วก็พิมพ์นะครับ นี่เห็นไหมครับ ในส่วนของคำนิยมเช่นกันนะครับคำนิยมเช่นกัน เดี๋ยวผมจะใช้ข้อความจำลองนะครับ ผมไปดาวน์โหลดมาจาก เว็บไซต์ตัว Lorem นะครับ เป็น Lorem ผมก็คัดลอกแล้วก็ นำมา วางลงไป แบบนี้นะครับ ข้อดีของตัว PowerPoint นะครับ ก็คือช่วยให้เราจัดการ ข้อความนะครับได้ง่าย ถ้าเราออกแบบใน Adobe Photoshop นะครับ การตัดข้อความต่างๆ อาจจะเกิดปัญหาบ้างนะครับ ต้องมาไล่ตัดข้อความเองนะครับ แต่ในตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint เราสามารถ จัดการแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ข้อความก็จะถูกตัดออกมาอย่างสวยงาม โอเคนะครับ เราได้แล้วหนึ่งคนนะครับ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เราก็ทำการ new นะครับทำการ new slide แล้วก็เลือกตัว slide master นะครับ ที่เราได้ทำการออกแบบไว้ ก็คลิกเข้าไปเลย เห็นไหมครับ เหมือนเดิม เปลี่ยนรูปก็คลิกเข้าไป ทำการเลือกรูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพเข้ามา เห็นไหมครับ ได้รูปภาพมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ข้อความลงไปเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จัดรูปแบบตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ หากเราต้องการแก้ไขล่ะครับ ยกตัวอย่างเช่น เออเราอยากให้ตัว ตำแหน่งนะครับ เลื่อนขึ้นไปหน่อยนะครับ อยากให้ตัว ชื่อเหล่านี้ใหญ่ๆขึ้นหน่อยทำยังไงนะครับ เราก็มาที่ตัว Slide Master เหมือนเดิมครับ มาที่ View นะครับ เลือกที่ Slide Master จากนั้นก็ทำการแก้ไขในส่วนที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมอยากให้ชื่อนะครับ มีขนาดใหญ่ขึ้น ก็คลิกที่ชื่อ แล้วก็มาที่ Home นะครับทำการเพิ่มขนาดขึ้นแบบนี้นะครับทำการเพิ่มขนาดขึ้น ส่วนของตำแหน่งอยากให้ขึ้นไปติดกับชื่อหน่อยก็สามารถ เพิ่มลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการปิดไปครับ มาที่ Slide Master แล้วก็ทำการปิดลงไป คราวนี้เราก็มาอัปเดตนะครับ โดยการเลือกที่ Layout แล้วก็กด นะครับ เลือกที่สไลด์มาที่ Layout แล้วก็กดตัว ข้อความก็จะทำการเปลี่ยนให้เรานะครับ ต่อมานะครับเรามาใส่เลขหน้ากันนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการดีไซน์ไว้นะครับว่าต้องมีเลขหน้านะครับ ให้ปรากฏอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แต่ตอนนี้ ในสไลด์เรานะครับ ในหนังสือของเรายังไม่มีเลขหน้าเลยนะครับ วิธีการใส่เลขหน้านะครับ เราก็มาที่คำสั่ง insert ครับ ในส่วนของ insert เลือกไปที่ slide number นะครับ กดเลย จากนั้นเราก็เลือกที่ slide number นะครับ slide number เราอยากเริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ก่อนหน้านี้อาจจะมี ภาพปกนะครับ มีคำนำอะไรก็ว่าไป เราอาจจะคลิกเริ่มต้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาเป็นเลขหนึ่งก่อนเลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ apply นะครับ apply to all เห็นไหมครับ ตอนนี้หน้าแรกก็จะเป็นเลขหนึ่ง หน้าที่สองก็จะเป็นเลขสองรันไปให้อัตโนมัตินะครับ วันดีคืนดีนะครับ เราอยากทำการสลับสลับหน้า เราก็สามารถ สลับในตัวนี้เลยครับเนี่ยเราทำการเลื่อนสไลด์ขึ้นไป เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะสลับหน้าให้เราอ่านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการออกแบบในการสร้างหนังสือต่างๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในการประยุกต์ใช้งานตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับสำหรับงานดีไซน์นะครับสำหรับงานออกแบบหนังสือนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็คือเป็นหนังสือเกษียณอายุราชการนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์จากเทคนิคการใช้งานตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint นี้นะครับนำไปประยุกต์ใช้งานในการออกแบบหนังสือก็ดีหรือว่าออกแบบสื่อต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งในวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ